สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม minecraft แต่เราสามารถ craft บ้านรูปแบบสัตว์ต่างๆได้ ก็โอเคค่ะ จะมีแบบบ้านแบบไหนกันบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไป craft กันเลยจ้า
โอ้ยอ้อมพี่เคนอยากได้บ้านใหม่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 
ใจเย็นวัยรุ่นนั่นไงบ้าน Wither
อ้าไม่ใช่บ้านแล้วดูดิเขากำลังประกอบหัวขึ้นไปเลยเนี่ยอย่างกับกันดั้มไซส์หนึ่งต่อหนึ่งแน่
มันคือ Wither ยักษ์
โอ้ยตัวเบลเริ่มเลยอะ
ก็ใน map นี้นะคะ เราสามารถจะ craft ไข่บ้านได้ด้วยเนาะ แต่ว่าบ้านที่เราจะ craft ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านรูปแบบสัตว์ต่างๆค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรการ craft บ้านกันก่อนเนาะ ซึ่งบ้านนะคะ มันก็จะมีวิธีการ craft สูตรแบบต่างๆหลายๆสีเนาะ แล้วก็จะมีรูปทรงของสัตว์ต่างๆนะคะ ที่ให้เรา craft กันนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ก็จะมีบ้านพวกบ้านแพนด้า บ้าน ravager ค่ะ บ้านน้องเต่านะคะ บ้านน้องผึ้ง บ้านน้องหมาป่านะคะ บ้านน้องหมูอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลายแบบเนาะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะลองเอาไข่ค่ะ ไปวาง spawn เป็นบ้านกันเลยเนาะ และแล้วตอนนี้ค่ะ เราต้องเปิดโหมด Creative เนาะในการวางบ้านนั้นนะคะ จะได้บินดูบ้านได้ชัดๆเนาะ ก็จะเป็นรูปทรงสัตว์ต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราไปลองวางบ้านกันดีกว่าค่ะ ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน สิบสอง หลังด้วยกันเนาะ บ้านหลังแรกนะคะจะเป็น Zombie Chicken ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูรายละเอียดของบ้านกันดีกว่าเนาะ ไหนดูดิ
โอ้โหมาเป็นไก่เลยเหรอ
เฮ้ยมันเป็นลูกซอมบี้ขี่ไก่อะ
เฮ้ยน่ารักเจียว
มีหลังคาอยู่บนหัวด้วยอะ เป็นหมวกอะ
น่ารักจุง <laughs> ยังไงหนังสือแปะหัวแน่
น่ารักดีเนาะ เฮ้ย บ้านหลังนี้เขาก็ชอบนะ
โอ้ว้าวไหนดูดิข้างในจะน่าอยู่ไหมนะ
เฮ้ย พอสำหรับไอเดียคนอยากมีบ้านแบบว่าสูงๆหลายๆชั้นน่ะ
อือหือแล้วขึ้นยังไงอะเนี่ยหาทางขึ้นไม่เจอเลยอะ
ขึ้นบันไดไง ข้างล่างก็จะมีสวนหย่อมนะเล็กๆ <laughs> น่ารักดีเนาะ นี่เลย ข้างหลังจะมีสระว่ายน้ำนี่แหละ สามารถกระโดดลงมาได้ โอเคค่ะเราจะขึ้นไปดูข้างบนเนาะเข้าทางขาไก่
เราไปดูข้างบนกันดีกว่า โอ้โหเข้าทางก้นเลย
<laughs> ขาไก่ก็ได้ค่ะด้านหลังอ่ะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
แล้วก็มีเตียงด้วย
อ๋อตรงนี้มีหน้าต่าง ตรงนี้เป็นโซนห้องนอน
นี่นี่ชั้นสองชั้นสองโอ้โหข้างบนก็มีเหรอเนี่ย
ที่ต้มยาอยู่ตรงนี้
เอามาดูนี่ดิมาดูนี่ดิ
ชั้นนี้นะคะจะมีอะไรเนี่ย มีอะไรหรอ
นี่ไงเราขึ้นไปทางซอมบี้ตรงนี้ขึ้นไปทางคอเลย
อ๋อ ไหนดูดิ
นี่ทางนี้เป็นห้องลับนะ
เฮ้ยมันสูงจัง
<laughs>
อ๋อ นี่สำหรับเผาของ
โอ้ยยังโหดอ่ะถ้าจะรีบขึ้นมาเนี่ยตกบันไดตายนะเนี่ย
อ๋อฮะก็จะได้ขึ้น <laughs> อันนี้เป็นระเบียงเนาะ อ๋อ ระเบียงข้างบ้าน เฮ้ย สูงดีอ่ะ ขึ้นมาบนแขนซอมบี้นะ อ๋อ ข้างบนมีปล่องไฟด้วยกับหลังคา โอเคค่ะ บ้านหลังต่อไปนะคะ คือเจ้าเบสค่ะ เจ้าเบสแท่งไฟเนาะ เรามาลองวางกันดีกว่าค่ะ อ่า เราจะวางแถวๆนี้เนาะ ฟึบแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
อ๋อฮะ
เดี๋ยวกันนะอ้าวมันจะร้อนเกินไปไหมเนี่ย
ควันขโมงเลยอ่ะ
อ้าแค่เห็นก็ร้อนแล้ว
เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นแบบว่าบ้านสิ่งปลูกสร้างที่แบบว่าสวยหลังนึงเลยเนาะ เหมือนอยู่กับเบสเลยอะเบสยักษ์อะ
ไอ้สวยมันก็สวยอยู่หรอกแต่เห็นแล้วมันร้อนจุง
เฮ้ย มันจะร้อนนิดนึง
ไฟไหม้เต็มหลังเลยอะ
เขาบอกว่าเหมือนอบซาวน่าเลยนะ ดูดิ ดูสวนหย่อมเขาดิ สวนหย่อมเขาว่าเผาเราได้เลยนะ เผาเจ้าของบ้านเลยเนี่ย ดูดิ มีลาวาด้วยอะ
โอ้ไฟไหม้ตรงทางเข้าด้วยอ้อมงานงอกแล้ว
อ๋อ นี่มันบ้านหรือกับดักเนี่ย
อ้า ถ้าเลือดจะหมดนี่จะเข้ามานอนในบ้านที่ตายเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ดีไม่น่ารอดอ่ะอันนี้เป็นห้องอาหารเนาะโต๊ะกินข้าว
อุ้ยโต๊ะอาหารเหรอ ว้าว โต๊ะอย่างยาวอ่ะ
มีเถาวัลย์เนี่ยไว้ให้ไต่เล่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนไต่ทำไมเนี่ยสูงแค่นี้
แล้วก็บริเวณตรงนี้ไว้เผาของเนาะ อ๋อ คล้ายๆกับเฟอร์นิเจอร์ห้องครัว แล้วก็เดี๋ยวขึ้นบันไดไปดูกันดีกว่าเนาะ ข้างบนจะมีอะไร อ๋อ คล้ายๆกับห้องสมุดกับห้องนั่งเล่นเลยอ่ะอืม
โอ้แปลกจุง
สามารถแบบว่าดูวิวจากโซนนี้ได้เนาะ
สวยนะกระจกรอบด้านเลยอ่ะ
เอ้ย เสียดายมันนั่งไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ก็เก๋แล้วที่ต่างเอา
ใส่มัดเฟอร์นิเจอร์มาวางก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งอ๋อ เป็นโซนต้มยา เพราะว่ามีหม้อต้มยาเนาะ แล้วก็มีเตียงด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นเตียงที่นอนไม่ได้เนาะ
โอ้โหยังใหญ่อ่ะนี่นี่นี่ข้างบนมีอีกชั้นหนึ่งอ้อมมาดูดิ
ยังจะมีอีกชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย
นี่เลยดาดฟ้าหน้าเลยโอ้โหนี่ไงมีหัวด้วย
อ๋อ ระวังมีแมกมาด้วย
เฮ้ย อ้อมดูดิมีห้องด้วยห้องลับ
อ๋อ ห้องแบบว่าชั้นด่านฟ้าไง
อ่ะมีเตียงด้วยนี่เขาให้เรามาตามข้างบนเลยเหรอเนี่ย
เอานอนดูวิวไง อบซาวน่าไง
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> แค่เห็นก็จะละลายแล้ว
ใครอยากมาอบซาวน่าต้องเลือกบ้านหลังนี้เนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านของ Shulker House นะคะ บ้านของ Shulker Box ค่ะ เรามาวางตรงนี้กันดีกว่าเนาะอ๋อ
โอ้โหนี่เป็นรูปกล่อง shulker box เลยเหรอ
กำลังเปิดกล่องเลยเนาะ
เฮ้ยอ้อมดูดิข้างในมีตัวด้วย
มีหัว Shulker Box อยู่ข้างในเนี่ย
ยังหลอนนะอ้อมนี่เราต้องอยู่กับมันเหรอเนี่ย
<laughs> มันก็จะเน้นทรงสีม่วงเนาะโอ้ย แต่ว่าลายมันสวยนะ
เดี๋ยว หลังนี้พี่เกมไม่เอาอะกลัว
เฮ้ย นี่เข้าทางด้านหน้าพี่เคน เข้าทางด้านนี้
ไหนไหนดูดีดูดี
อันนี้เป็นเสาเนาะ สวยดีหลังเนี้ย ม่วงดีอ่ะ
อือหือม่วงจริงด้วย <laughs> ม่วงทั้งหลังเลย
เหมือนอยู่กล้วยไม้เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ดูดิ นี่ห้องอาหารเนาะ
อะเด๋เออพี่เคนก็เห็นมันต้องสูงนะนะบันไดมันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นดีอยู่ไหนอ่ะ
นั่นนี่ขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> อ๋อ ขึ้นตรงนี้
อะ
นี่ไง ขึ้นลง
ไหน จริงนี่
อ๋อ เป็นระบบน้ำ
โอ้โหขึ้นทางน้ำเลย
ไฮโซอ่ะ ขึ้นแบบว่าลิฟต์น้ำอ่ะ
โหดเกินมาแล้วชวบ
<laughs> เอ้ย สวยดีพี่เคนล้ำอ่ะล้ำอ่ะ
อือหือนี่ถ้าสูงสูงหน่อยนี่ก็อาบน้ำตายเลยเนี่ย
เฮ้ย เขาบอกว่าเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย มันปังปุริเย่มากเลยอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ
ทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะอุ้ยทางนี้เป็นห้องทำงาน
ชอบบ้านหลังเนี้ย ตรงนี้นั่งไม่ได้อ่ะ เสียดายแล้วต้องใส่เฟอร์นิเจอร์ที่มันนั่งได้ดีเนาะ
ไม่เป็นไรข้างบนมีอะไรอีกอ่ะ
ข้างบนเนาะ ไม่มีอะไร มีโต๊ะเปล่าๆ
อ๋อนี่โต๊ะประชุมปะเนี่ยประชุมบนหัวมันเลย
ต้องยืนประชุมนะ ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะ
แล้วทางนี้ล่ะโอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ยนี่มาอะไรเขาวงกตอ่ะ
อ๋อ มันแคบเหมือนกันเนาะ อ๋อ มีห้องซอยแยกออกไป
อ๋อเป็นห้องเก็บของกับห้อง enchant ใช่ไหม
ใช่ เป็นห้องเก็บของได้
โอ้ยแซ่บเวอร์
มันหลายห้องเดินแล้วงงปะ มึนปะเนี่ย
อันนี้ทางลงเหรอ
อันนี้คือทางลง ก็ลงแบบลิฟต์น้ำเหมือนกัน
เออ โอ้โหโดดลงไปเลย
เอ้า ไม่ดีหรอ สะดวกสบายดีนะ
ไม่เอาอะกลัว
ไม่ต้องเดิ เนี่ย
ไม่เอาหลังนี่
งั้นไปดูหลังอื่นปะหลังต่อไปนะคะ จะเป็นบ้านหลังของหมีแพนด้าค่ะ โอเค จะทำออกทรงหมีแพนด้าเนาะ เราจะวางไว้แถวนี้กันนะคะ ฟึบ นี่
อือหือมาเป็นตัวเลย
อ๋อฮะ ให้ความรู้สึกอยู่ในป่าลึกก็ดี
โอ้ยสวยนะเนี่ยดูดิเขาไล่สีด้วยอ่ะ
ดูบ้านหลังของหมีแพนด้าดิ มีถ้ำ dungeon อยู่ด้วยอ่ะ
โอ้โหว้าวเฮ้ยเราไปอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
อ๋อ ดูดิ แถวนี้จะมีบ้านอยู่ด้วยนะ บ้านอยู่ติดกันด้วย
โอ้ยมีบ้านอยู่ข้างๆเลยอ้อมสงสัยเข้าทางนี้แน่เลย
เข้าทางนี้ข้างหน้า
ไหนไปดูดิ
อ๋อ นี่
ลอดใต้พุงมาเลยนะ
ไม้ไผ่เต็มเลย
ระวังโดนมันเหยียบนะเนี่ย
ก็ดีเนาะ เอ้ย มันน่ารักดีออก
หาขึ้นทางนี้เหรอ
ใช่ เข้ามาในตัวหมีแพนด้าเลยโห
อือหือ
นี่ พี่เคนขึ้นมาดูข้างบนดิ
ไหนไหนไหนมาถึงละโอ้โหนี่มาอะไรกันเนี่ย
เห็นเปล่าไม่ต้องมีกระจกเลยนะ
นี่เราอยู่ในพุงแพนด้าเนี่ยรวมมันกินแล้ว
อันนี้เป็นโต๊ะอาหารเนาะ อันนี้จะเป็นโซนห้องนอนกับห้องอ่านหนังสือนะคะ นอนได้สามคน อันนี้เป็นโซนต้มยาค่ะ โอเค เราจะไปดูโซนตรงอื่นกันต่อเนาะ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีทางไปขึ้นไป
ไหนไหนข้างบนเหรอข้างบนเหรอเฮ้ยนี่มัน dungeon นี่อ้อมนี่มัน
เฮ้ยข้างบนเป็นถ้ำ dungeon
dungeon ปกติเลยดูดิมีกับดักด้วย
อันนี้เขาทำเลียนแบบไว้เนาะ
เดี๋ยวนี่มันบ้านคนเหรอ
เราจะดัดแปลงทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
อือหือชัดเลยนี่ครบเลยเนี่ย
ถ้า monster เกิด
ครบทุกรายละเอียดเลย
เฮ้ยมันเหมือนแล้วอ่ะ มันใช่เลยแหละ
แล้วไปดูข้างนอกดิ
เอาหลังนี้เปล่า
โอ้โหไม่เอา เดี๋ยวตอนกลางคืนนะพวก skeleton เดินลงมางานงอกเลยนะ
ทางนั้นต้องเจอหลังนี้ บ้านของ guardian
ฮะมี guardian ด้วยเหรอ
มีดิ มี Elder Guardian ด้วยนะ
ไหนดูดิดูดิ โอ้โหมาเป็นตัวเลยเดี๋ยวกัน
บ้านหลังนี้ก็สวยดีนะ ดูดิ
แล้วมันจะสาบเราไหมเนี่ยอ้อม
มีสวนด้วยนะ อ๋อ มันจะกินหัวพี่เคนก่อนเลยล่ะ
อ้าไม่นะพี่เคนไม่ชอบตัวนี้
แต่ดูหางมันดี เฮ้ย ถ้าแบบว่ามี prismarine เยอะ เอามาสร้างบ้านได้นะ อ๋อ นี่ไง สวยดีอ่ะ ดูดิ บ้านหลังเล็กๆดีนะ
โอ้ยหลังนี้กี่ร้อยล้านเนี่ยอ้อมแพงทั้งนั้นเลยเฮ้ยฝนตกเฮ้ยอ้อมเห็นป่ะเมื่อกี้ตามนกระดุกกระดิกอะ
เอาฝนตกเฮ้ย ไม่เห็นน่ะ
ตาพี่เคนฝาดไปเหรอ
อ๋อ เฮ้ย บ้านมันหลังเล็กดีนะ นี่มีสวนหน้าบ้านด้วยไว้สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านได้
โอ้สวยจุง
เป็นแคมป์ไฟเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแคมป์ไฟเหมือนกัน
โอ้นี่ไว้ปิกนิกไงนี่ปิกนิกหลังบ้าน
อ๋อ เขามีแคมป์ไฟไว้เยอะมากเลยอะ
เคยอยากเผาปลาตรงนี้เนาะมีเตาบาร์บีคิวด้วย
นี่นี่พี่เคน มาดูอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มีบ่อน้ำไหมนะ
ไหนไหนเข้าทางนี้เหรอ
แล้วก็เข้ามาทางปากของมันนี่
อือหือ
โซนนี้นะก็เป็นแบบว่าคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นเนาะ นั่งพักเตาผิงเนาะ
ดีนะมีประตูฝั่งเดียวไม่งั้นจะกลายเป็นเข้าทางปากออกทางก้นเลยเนี่ย
อีกชั้นหนึ่ง ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นโซนห้องนอน
ฮะนี่ไงห้องนอนอยู่ตรงนี้
ห้องนอนเป็นเตียงคู่
นี่ถ้าจะตายก็ไม่ทันการเลย ไกลเกิน
เอ้ย เขาใช้สีฟ้าสวยดีอะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านน้องหมาป่านะคะ เอาล่ะเราไปดูกันดีกว่าเนาะ เราจะสปาไว้แถวไหนดีล่ะตรงนี้กันก็แล้วกันเนาะ นี่ไงเป็นทรงน้องหมาป่าจริงๆด้วย
โอ้โหยังเจ๋งอะเออเลย เลยนิดนึงนะ
เฮ้ยดูดิเป็นน้องหมาป่ากำลังยืนอยู่
โอ้ย
แล้วบนหลังน้องหมาป่าก็มีบ้านอีกหลังอยู่ข้างบนนี่นะ
ข้างล่างก็มีอีกหลังนึงนะเนี่ยน้องหมายืนค่อมอยู่อ่ะ
อ๋อมีปล่องไฟเนี่ยนี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้
อุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย
มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้านี่นะ
โอ้ยพี่เคนชอบหลังนี้ยึดหลังนี้ดีกว่า
อ๋อพี่เคนอยู่หลังนี้ใช่เปล่า
พี่เคนจองนะเอ้าห้ามแยกนะ
นี่มันตู้ทำกาแฟหรือตู้กดน้ำเนี่ย
นี่นี่ <laughs> พี่เคนว่าตู้ทำกาแฟแล้วเหมือนเชียว
อ๋อ
ทำเก๋เนาะ
เอ้ยเอาลูกโซ่แบบว่ามาตกแต่งข้างหน้านี่เนี่ย
ไหนๆดูในบ้านดี
แล้วก็มีสวนด้วยสวนดอกไม้แล้วก็ในบ้านแต่บ้านมันก็จะแคบไปนิดนึงเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเหมาะสำหรับอยู่สองสามคนนั่นแหละ
อือหือเดี๋ยวกันนะข้างนอกมันก็ใหญ่อยู่นี่ทำไมข้างในมันแคบจุงเดี๋ยวกัน
เต้นปีนขึ้นบันไดนะ
อือหือบันไดก็แคบ
นี่นี่นี่อันนี้เป็นห้องแยกโอ้นอนได้หกคน
โอ้ว้าวสุดยอด
อะไรมันจะหลายคนขนาดนั้น
อยู่กันแล้วไงเนี่ย
แล้วก็มีพวกกล่องเก็บของนะอันนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านเนาะ
โอ้วิวก็สวยนะเนี่ยเห็นบ้านหลังอื่นด้วย
อ๋อขึ้นไปทางระเบียงอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อนี่ที่ปิกนิกตรงหางหมา
โอเคนี่เป็นหางน้องหมาใช่ปะ
ใช่แล้ว <laughs> ถ้ามันดุกดิกทีนี้ร่วงไงนะ
อันนี้มันก็ดีอยู่นะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านของเจ้าวัวกระทิงลาเวนเจอร์นะคะ
ฮะบ้านลาเวนเจอร์เหรออ้อมจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ถูกต้องแล้วถ้าลองวางดูดิโอ้มาทั้งตัว
โอ้ โหตัวเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวกันนะแล้วใครจะทำความสะอาดเนี่ยอ้อมใหญ่เกิน
เฮ้ย เฮ้ยดูมันแบกเลยพี่เคน
โอ้อ้อมถูบ้านเป็นคนเดียวนะใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนดูข้างบนมันแบกอะไรหรือเปล่า
อะไรอะปราสาทเหรอปราสาทโจรนะดิ
ป้อมโจรนะดิท่าทางจะเป็นพวกป้อ้มอ่ะ
โอ โหดมากกับตัวเนี้ย
โอ้สวยดีอ่ะเฮ้ยเขาก็ชอบหลังนี้นะ
อือหือนี่ตัวยังใหญ่แล้วจะอยู่ไงหวัดไหวเนี่ย
นี่นี่เข้าทางนี้พี่เคนมาดูก่อนตรงนี้
ไหนไหนไหนเข้าทางขาเหรอ
อ๋อทางนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับที่นั่งอะเนาะอ๋อเป็นที่นั่งที่นั่งไม่ได้ <laughs> เป็นขาของลาเวนเจอร์
<laughs> ไม่เป็นไร สวยๆเก๋ๆ
เราต้องเข้าทางขาของลาเวนเจอร์เนาะโอเคมาดูดิ
เอ๋ ทำไมมันขึ้นสูงจัง
ชั้นนี้มีอะไรอ่ะ
ฮะถึงปราสาทเลยเหรอ
ใช่เป็นป้อมอ่ะ
อะเดะเออแล้วกลางตัวมาละอ้อม
กลางตัวมันเข้าไม่ได้เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น
อ่ะเขาทำให้สวยๆเนี่ย
ใช่ให้เข้าตามขามันไง
ดังนั้นน่ะเราบ้านเราก็มีแค่ปราสาทข้างบนเนี่ยนะ
ใช่เอ้าเหมือนป้อมไงอันนี้คล้ายๆกับเป็นป้อมเลยไง
<laughs> เน้นสวยเน้นสวย
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นบ้านเต่านะคะเรามาลองวางกันดีกว่าค่ะ
ไหนลองดูดีหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยต้องเป็นแบนป่ะ
อ๋อมันน่าจะเหมือนตัวเต่าไว้แหละ
อือหือแบนจริงด้วยแบนตั้งแต่เดี๋ยวกัน
อันนี้เหมาะจะวางใกล้ๆกับทะเลปะ
<laughs> โอ้มีหลังคากระจกด้วยเหรอ
เฮ้ยน่ารักอะดูดิ
โอ้อันนี้จ๋วย
อันนี้มีแคมป์ไฟอย่างเยอะเลยอ่ะโอ้ดูหลังคามันดิ
แต่ยังไงพี่เคนก็จองบ้านน้องหมานะอันนี้ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยมีรั้ว
ยกให้อ้อมเลย
มีสวนหย่อมรั้วด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่เข้าทางนี้พี่เคนนี่ลูกกระตาเต่าใช่เปล่า
<laughs> โอ้ยทำเสมือนเลยตกใจหมดเลยเนี่ย
นี่เข้าทางด้านนี้ มีประตูสองด้านเลยนะ
โอ้เข้ามาก็เจอของครบเลยนะเนี่ย
ใช่ มีของ Survivor ครบเลยนะ
มีเตียงข้างหลังด้วย
ใช่ อันนี้แบบว่าโอเคอันนี้มันจัดดีเนาะ
เอออันนี้ดีจังอันนี้นอนทันนะ
โอเค ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ข้างบนก็จะเป็นแคมปิ้ง แคมป์ไฟเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะนี่เรามาตั้งแคมปิ้งบนหลังเต่าอ่ะเนี่ย
มาปาร์ตี้ไง
โอ้โหบนกระดองเลยนะ
ต้องวางไว้ใกล้กับทะเลเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านน้องหมูนะคะ
ฮะบ้านอ้อมเหรอ
ไอ้ไม่ใช่อุดอุด <laughs> เอ้ยน่ารักอะดูดิ
<laughs> ก็ร้องอยู่เนี่ย โอ้ยข้างบนน่ะเหมือนสวมมงกุฎเลยอ่ะ
เฮ้ย น้องหมูอะดูดิ มีหลังคาอยู่ที่หลังเลยอะ
ชมพูชมพู
ดูด้านหลังอะเหมือนบ้านจริงๆเนาะ อีกด้านนึงก็จะแบบว่าเห็นเป็นหัวหมูเลยเนาะ
น่าดิโอ้ยดูเนี่ยของเยอะเนี่ยดูดิข้างใต้มีสระว่ายน้ำด้วย
เฮ้ย น่ารักเนาะ ไหนดูดิ
โอ้ยอย่างเวอร์เนี่ย
เฮ้ย มีสวนแครอทด้วยอะดูดิเออ
โอ้
ไอเดียดีเนาะ
ว้าว ครบเครื่อง
เฮ้ย เขาชอบไอเดียดีทุกหลังเลยอะ มีสระว่ายน้ำโดดเด้งดึง
ยาฮูสนุกจุง
ลงมาก็มาเล่นน้ำเลยอะ
<laughs> โอ้แล้วข้างบนล่ะ
อ๋อตรงนี้ต้มยาได้แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเนาะ
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอ้อมข้างในนี่มันแสบตาเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยโต๊ะอาหาร อ๋อ นี่ไง ขึ้นทางนี้ อันนี้เป็นโซนห้องนอน
อือหือห้องนอนตายแทบบอดนะบอกเลย
อ้าว ขอเน้นสีชมพูกับสีม่วงไง แล้วก็ปีนขึ้นไปดูข้างบนนี้ เป็นห้องใต้หลังคาเนาะ อ๋อ เขาให้มาดูวิวเป็นระเบียงตรงนี้
โอ้ว้าวข้างบนนี่เหมือนบ้านจริงๆเลยอะอยู่บนหัวหมูกันเลยทีเดียว
เฮ้ย หลังคาสวยดีนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นบ้านน้องหมาสุนัขจิ้งจอกเนาะ โอเค ลองวางดูเนาะ ฟึบแบบนี้นะคะ
อะอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวกันนะ
เฮ้ย กำลังนอนอยู่เลย
<laughs> นอนขดตัวด้วยหลังเล็กนิดเดียวเอง
เฮ้ย น่ารักดีอ่ะ
มีสระว่ายน้ำด้วยเนี่ย
มีสวนหย่อมอยู่หน้าบ้านด้วยนะ
โอ้สวยเหมือนกันนะดูหลังมันดิเป็นแบบใสๆด้วยล่ะ
เฮ้ยข้างหลังทำเป็นกระจกใสอ่ะ
โอ้เจ็บแมว
เฮ้ยน่ารักดีเนาะ โอเค มาดูด้านข้างนี้มีสระว่ายน้ำขนาดลึกอยู่ด้วย
อือหือลึกเกินไปแม่เฮ้ยอ้อมดูข้างบนดิที่กระโดดน้ำ
มีสปริงบอร์ดด้วยเหรอ
ลองดูดิ
ไหนลองดูดิ อ๋อ ให้ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดดดึงอย่างนี้
รอด้วยรอด้วยเล่นด้วยยาฮูจ๋ำ
<laughs> เออ มันก็แบบว่าน่ารักดีนะบ้านหลังเนี้ย
อ่าเย็นสบายจุง
นี่ แล้วก็คล้ายๆกับว่ามานั่งแบบว่าผึ่งลมที่นี่ได้นะ ผึ่งแดดที่เนี่ย
อือหืออาบแดดเลยนะ <laughs> ไม่เอาพี่เคนไม่สู้แดดนะเข้าบ้านดีกว่าร้อน
ใช่ คล้ายๆกับอาบแดดอะ แล้วก็ถ้าจะเข้าบ้านเนี่ยเข้าตรงนี้ นี่เข้าทางจมูกของเจ้าสุนัขจิ้งจอกเลย
อือหือข้างในเล็กเหมือนกันนะเนี่ย
ข้างในมันก็เล็กเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันวางของได้อยู่นะ
แต่สวนมันก็โอเคเนาะ
นี่มันก็กระทัดรัดดีนะ
ไม่พอพี่เคนเก็บของเนี่ยของพี่เคนเยอะเกิน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เหมาะจะเป็นห้องเก็บของปะ เพราะว่ามันเล็กอยู่นะ แล้วก็ไข่ใบต่อไปค่ะ จะเป็นไข่บ้านน้องผึ้งนะคะ
ฮะนี่ไงหลังที่พี่เคนรอคอยดูดิหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โห
ผึ้งน้อย
มีปีกด้วย
อ๋อ ตัวมันเล็กอ่ะ มันก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆอ่ะ
น้องผึ้งแบกบ้านนะเนี่ย
อ๋อ เหมาะจะเป็นฟาร์มผึ้งเนาะ ฟาร์มเลี้ยงผึ้งนะคะ ไม่น่าจะใช่แบบว่าบ้านที่อยู่ได้สักเท่าไหร่นะ
น่าดีแต่หน้าต่างเต็มเลยเนี่ยผึ้งบินออกหมดบ้านแล้ว
เอามาทำเป็นฟาร์มผึ้งน่าจะเหมาะกว่าเนาะ โอ้ มาดูข้างในดิ
อือหือ
เนี่ยตรงนี้ทำเป็นฟาร์มผึ้งได้
ใช่ใช่ตรงนี้เป็นฟาร์มผึ้งเลยนะอ่ะเดี๋ยวแล้วเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่ว่าน่าจะใส่กระจกนิดนึงเนาะกันน้องผึ้งบินหนีนะ
อ่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมีหลังคาอยู่ข้างบนเลยเห็นปะหลังคาอยู่บนตัวผึ้งอะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านของ Elder Guardian นะคะ
เฮ้ยคุ้นๆนะ
โอเคมาลองดูกันดีกว่า
เมื่อกี้การเล่นธรรมดาใช่ไหม
เฮ้ยสวยอ่ะดูดิ
โอ้ โหตัวยังใหญ่อ่ะ
อันนี้ด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหางนะคะ
โอ้ไฮโซอ้อมตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วย
อ๋อมีสระว่ายน้ำแบบว่าเป็นร่องเลยนะดูดิเห็นปะ
อุ้ยพี่เคนเปลี่ยนใจแล้วพี่เคนจะเอาหลังนี้
เอ้ยหลังนี้สวยเขาก็ชอบหลังนี้
เอ้ยไม่ได้ทำแย่งพี่เคนแล้วพี่เคนจองละ
<laughs> ไม่เป็นไร
เดี๋ยวน้ำลายป้ายเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเอาหลังที่เหลือเองนะ
ไหน <laughs> ไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่าอุ้ยกำลังร้อนนะเนี่ย
นี่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ
อุ้ยมีคลื่นด้วยเหรอเจ้าฮู
ใช่มีคลื่นด้วย
้ อุ้ยเจ๋งจุงไม่เคยทำอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยน่ารักดีเนาะ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้มาหลังทำมั่ง
เฮ้ยเหมือนอ่างจากุชชี่เลยอะ
แล้วข้างหลังอ่ะมีอะไรอีกอ่ะพี่เคนเห็นมีสระว่ายน้ำด้วยเนี่ย
อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแบบว่าเป็นร่องไงแล้วตรงกลางจะเป็นแบบว่าคล้ายๆที่ให้นั่งเล่นได้อะ
ไม่มีทางร้อนเลยนะบ้านหลังนี้
<laughs> ใช่ไม่มีทางร้อนเลยอะ
โอ้ยบ้านเบสพี่เคนไม่เอาเด็ดขาดเลย
แล้วก็ทางด้านหน้านะคะเข้าทางปากเนาะนี่เข้าไปเลย
โอ้ว้าวดูดิมีทีวีด้วย
อันนี้คล้ายๆกับเป็นโซนนั่งเล่นเนาะ ห้องนั่งเล่นนะคะแล้วนี่จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ
นี่เป็นหลังแรกเลยนะที่มีทีวีอ่ะ
ใช่ให้ตกแต่งด้วยแบบว่าพวกสาหร่ายด้วย <laughs> แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนนะคะข้างบนก็เป็นห้องโล่งๆเนาะโอเคเป็นเตียงนอนด้วยเป็นเตียงนอนที่นอนไม่ได้โอเคตกแต่งแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรแค่สวยไว้ก่อน
ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนนะคะก็จะเป็นห้องซอยไปค่ะอ๋อคล้ายๆกับเป็นที่ให้นั่งเล่นตรงนี้ใช่ปะมีระเบียงตรงนี้ด้วยเนาะ
โอ้ดูดิ ข้างบนยังกับบ้านโมเดิร์นเลยเนี่ยเอามาดูทางนี้ดิ
ใช่ออกแนวโมเดิร์นนิดหน่อยนะ
โอ้ฝั่งนี้ก็สวย
อ๋อฮะที่อบซาวน่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนมีไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ดูหน้าค่ะดิหน้าแดงร้อนเลยอะ
อันนี้ยังร้อนไม่พอใช่ไหม
<laughs> ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว mod craft บ้านรูปแบบสัตว์ต่างๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบแบบบ้านแบบไหนนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย